ทำไม ชุดเครื่องเสียงที่ดีและสมบูรณ์เนี่ย ควรจะมีเครื่องกรองไฟครับ และเครื่องกรองไฟเนี่ยมีแล้วดียังไง แล้วใช้แล้วเสียงมันจะอั้นจะเฉยหรือเปล่า วันนี้ผมมีคำตอบให้ท่านนักเล่นครับ คุณกิตครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณกิตครับ ขอบพระคุณมากเลยที่ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนออฟฟิศของ What Hi-Fi เรา
อืม ยินดีครับผม
นะครับ และไม่ได้มามือเปล่า
ครับ
นำเอาความรู้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์มานำเสนอให้กับนักเล่นด้วย
ครับ
อ่า นั่นก็คือ
Shunyata Everest
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ เรามาคุยกันก่อนว่า ถ้าผมมีชุดเครื่องเสียงเนี่ย ผมจำเป็นจะต้องมีเครื่องกรองไฟไหมครับ
อืมจริงๆมันก็เป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะจำเป็นมากครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยโดยเฉพาะถ้ายิ่งนักเล่นเครื่องเสียงที่งบประมาณน้อย
ครับ ครับ
ไม่มีเสาไฟของตัวเองไม่มีหม้อแปลงตัวเอง
อ๋อ <laughs> ครับผม
ใช่ไหมเราก็ต้องมาใช้ไฟร่วมกับแอร์
อ๋อ
เครื่องทำน้ำอุ่นตู้เย็นไดร์เป่าผม
อืม อ๋อ ใช่ครับ
จะได้ยินว่ามีบางบ้านเนี่ยถึงขั้นว่า ห้ามห้ามย้ายช่องปลั๊กแอร์นะ
อ๋อ
ไอ้ยห้องย้ายช่องปลั๊กตู้เย็นนะ
ใช่ใช่ครับ มีมี
เสียบไดร์เป่าผมห้ามไปเสียบรูนั้นนะเสียงติดอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ครับ เดี๋ยวมันกวนเข้ามาครับ อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็เห็นได้ว่า จริงๆเครื่องเสียงก็มีความอ่อนไหวต่อระบบไฟค่อนข้างเยอะมาก
อืม ครับผม
ยิ่งเล่นไประดับสูงก็ยิ่งจะพบแบบบางครั้งเราซื้อเครื่องเป็นระดับสิบล้าน
ครับผม
แต่เสียงสู้เครื่องระดับหนึ่งล้านไม่ได้
อืม ครับ
ไปนั่งหาสาเหตุไปสาเหตุมาก็พบพบตกม้าตายว่าสายไฟเข้ามาใหญ่ไม่พอ
อ๋อครับ
พอเราเปลี่ยนแบบเดินรอยปุ๊บหรือทำอย่างอื่นแบบเดินรอยปุ๊บเสียงดีเลย
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไฟเนี่ยมันก็เหมือนกับ หลอดเลือดขนาดใหญ่
ครับ
ที่แบบว่าเราก็จะอาจมองข้ามไปเพราะว่าปกติปลั๊กไฟบ้านก็ต้องสาย สองจุดห้า square มิล
อ่า ใช่ครับ
เราก็โดนบังคับด้วยอะไรต่างๆตอนที่เราสร้างบ้านโดยที่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องเครื่องเสียง
ครับ ใช่ครับ
นะครับ ดังนั้น การที่เราจะมีเครื่องกรองไฟหรือเครื่อง conditioner ไฟเจ๋งๆที่สามารถช่วยปรับปรุงกับแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมากหรือ
ครับ ครับ
เรามีระบบทุกอย่างพร้อมแล้วก็ตามแล้วใส่เข้าไปนี่
อ่าอ่าครับ
แล้วยิ่งดีขึ้นอีกมันก็จะเป็นอะไรที่แบบโอ้โหมหัศจรรย์
คือบางคน อันนี้ผมพูดตรงๆจากประสบการณ์การเล่นเลยนะครับ
ครับ
บางคนบอกมองว่ามันไม่จำเป็นหรอก แต่พอมีหรือได้ลองปุ๊บขาดไม่ได้
ใช่ครับ
เพราะว่ามัน มันลดน้อยจริงๆ
ครับ
มันลด เอาพูดตรงๆเถอะ กระแสไฟที่เข้ามาเนี่ย มันมีสารพัดมาหมดนะ
ครับ
จะดีขนาดไหนถ้าเป็นกระแสไฟที่มันแบบไม่มีคลื่นรบกวน
ครับ
มันส่งผลต่อการทำงานของตัวเครื่องด้วย
ใช่ครับ
ส่งผลต่อกราวด้วย เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเรามีจุด
ครับ
มีจุดหนึ่งเนี่ยที่นำเสนอเรื่องกราวเหมือนกันเกิดตัวเกิดตัวนี้
ครับ ครับใช่ครับ
ครับผม และที่สำคัญก็คือ นักเล่นส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับ accessory
ครับ
การปรับนู่นปรับนี่ แต่คุณมองข้ามความสำคัญที่สุดที่เป็นพื้นฐานก็คือกระแสไฟที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
มันส่งผลต่อพลังรายละเอียดทุกอย่างหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ครับผม ทีนี้ Shunyata นำเสนออะไรครับ
โอ้โห หลายอย่างมากเลย โอเค เราพูดถึงเรื่อง basic ของเครื่องกรองไฟก่อน
ครับผม
ก็คือเครื่องที่จะกรองไม่ให้ noise จากข้างนอกเข้ามากวนข้างในเครื่องเราถูกไหมครับ
ครับผม
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีตัวฟิลเตอร์ต่างๆจะเป็นอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ อืมครับ
อาร์ แอล ซี หรือจะเป็นการจัดวางสายไขว้ไปไขว้มาหรืออะไรก็ตามแต่ ใช่ไหมครับ
ครับผม
นั่นคือหนึ่งอย่าง
อ่า ครับ
แต่สิ่งที่ก็มักจะลืมกันไปอย่างหนึ่ง ซึ่งเครื่องกรองไฟยี่ห้อเจ้าอื่นเขาจะไม่ค่อยพูดถึง ก็คือการกวนระหว่างเครื่องเสียงด้วยกันเอง
อ๋อ
จาก power
อืมอืม
กระชากกระแสไฟเยอะๆ แล้วก็มีน้อยขึ้นไปที่ pre
อ่า ซี ดีซี ดี หรือว่าอะไรพวกนี้ครับอืม
พวกนี้ก็ไปโหมด ซี ดี มีปล่อย noise ดิจิตอลออกมาใช่ไหมครับแล้วก็ออกมาจนถึงเครื่องต่างๆซึ่งถ้าเราพูดถึงเครื่องกรองไฟยุคต่างๆเนี่ย
อ่าใช่ครับ ใช่ ครับ อืม
จะเห็นได้ว่า Shunyata เป็นเจ้าแรกที่มีการตั้งโซนเขาเรียกว่า
อืม
ซี ซี ไอ Component to Component Interfere หมายความว่าเขาจะไม่ให้เครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยปล่อยกระแสไปกวน
ครับ อืม
กันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางสายไฟทาง ground ใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนแรกๆสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการแบ่งช่องเลยนะว่า
ครับ
อันนี้สำหรับดิจิตอล
ครับอ่า ใช่
อันนี้สำหรับอนาล็อก
ครับผม
นะครับ และหลังจากนั้นมาก็มีการวิจัยแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ออกมาเป็นรุ่นตอนนี้เนี่ย
ครับ ครับ
คือเสียบช่องไหนก็ได้
อืม
ข้างในไม่ใช่แค่มี choke มี C มีอะไรที่แบบใส่ใส่ไปให้แบบมันดูกราฟสวยวัดแล้วนิ่งเงียบ
ครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ครับผม
มันเป็นนิ่งเงียบ แต่เมื่อเราเรียกพลังมาแล้วเนี่ยพลังต้องมาด้วย
อื
เพราะว่าต้องอย่าลืมว่าองค์ประกอบของกำลังงานเนี่ยที่เป็นกระแสน่ะ
มอืม ครับ
กระแส transient ก็คือการที่อยู่ดีมันกระชากกระแสจากศูนย์ไปถึง เจ็ด แอมป์ แปด แอมป์ เก้า แอมป์ หรือ เก้าสิบเก้า แอมป์ปึ๊ด
ปื๊ดปื๊ดนะครับ
องค์ประกอบนั้นน่ะมันคือความถี่ตั้งแต่ความถี่ต่ำถึงความถี่สูง
ใช่ครับ
แน่นอนว่าถ้าเกิดเป็น basic ทั่วไปของคนกรองไฟทั่วไปเนี่ย
ครับ
เขาก็จะรู้แต่ว่ามีการใส่ common mode choke ที่มี bandwidth เท่านี้
อ่า ครับผม
ซึ่งการทำตรงนั้นน่ะเราไม่ได้คำนวณให้ดีปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการลดทอนเรื่อง transient
ครับ
ซึ่งเราก็จะพบในเครื่องกรองไฟหลายๆเครื่องไปที่เขาเรียกว่าอัน
ความโดยเฉพาะบางบางความถี่บางอย่างเนี่ยมันหายไปด้วย
คือบางความถี่หรือ transient เนี่ยมันถูกกดทับไป
ครับ ครับผม
แล้วมันทำให้ความสดของดนตรีมันหายแล้วมันอั้น
ครับผม
เลวร้ายสุดเนี่ยไปถึงขั้นที่ว่าเสียงแหลมไปแหลมกุด
อ่า
ไม่มี
อันนี้อันนี้เจอหลายหลายปัญหาครับหลายปัญ
อ่ะอันนี้คือเกิดจากการที่การออกแบบไม่ดีพอแล้วก็ไม่ได้มีความเข้าใจในธรรมชาติเรื่องเสียง
อื ม ครับ
ครับ ส่วน เจ้าของของ Shunyata เนี่ยเครินเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ใช่แค่ออกแบบเครื่องเสียงบ้านแต่เขาแบบออกแบบเครื่องอุปกรณ์การแพทย์
ครับ โอ้
ใช่พวกเนี้ยเขาไปวัดต้องไปวัดคลื่นหัวใจ
ครับ ครับ
ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ทำภาพต่างๆ imaging พวกเนี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นสัญญาณที่น้อยมาก
แล้วต้องมีความแม่นยำสูง
ๆใช่ถ้าคุณไม่สามารถที่กำจัด noise ออกไปให้หมด
ครับ
แล้วความแม่นยำต้องสูงคุณจะไม่เห็นเลยว่าว่าคลื่นเหล่านั้นเป็นยังไง
อืม
ถูกไหมครับ
แล้วมันจะเกิดความเพี้ยนและก็อันตรายด้วย
ใช่ครับแต่ว่าเนี่ย
ครับผม
Shunyata ก็เลยเอาองค์ความรู้เหล่านี้มาแล้วก็เลยมาทำเป็นใช้กับเครื่องเสียงเพราะเขารู้ว่าความถี่ของหูคนเครื่องเสียงต้องการอะไรต้องทำยังไงบ้างพวกนี้ก็เลยออกมากลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เราฟังแล้วแบบ
ครับ ครับ อืม
รู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยโหมันแตกต่างจากคนอื่น
เป็นที่มาของคำตอบที่ว่าใช้แล้วไม่อั้น
ใช่ครับ
บางเครื่องต้องยอมรับว่าออกแบบอาจจะแบบเป็นพื้นฐาน
อืม
ง่ายๆ
ครับ
อันนั้นน่ะอาจจะมีการที่บางความถี่หรือว่าการสวิงเสียงหายไปบ้าง
ใช่ครับ
แต่ไม่เกิดขึ้นกับเครื่องนี้แน่นอน
ไม่เกิดขึ้นกับคนนี้แน่นอนใช่ครับ
ครับผม อันนี้ถามเพื่อความมั่นใจครับ
ครับ
สมมุติว่าผมมี monoblock Class A สองเครื่อง
ครับ ครับ
ต่อเข้ากับ Everest นี่
ครับ
เปิดพร้อมกันเนี่ยจังหวะดนตรีโหมเนี่ยอั้นไหมครับ
ไม่อันครับ
อืม นี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้นักเล่นมั่นใจว่า ถ้าเขามีเครื่องกรองไฟนะ คุณจะได้กระแสไฟที่ดี แล้วเสียงไม่อั้น
อืม ใช่
ครับผม นี่คือข้อคาใจและนักเล่นกลัวตรงนี้ ถ้าเขาไม่กลัว คุณเอา system เอารายละเอียดอะไรเงี้ยออกมาเถอะ
อืม
ครับผม ทีนี้รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ
ตัวเครื่องนี้ก็คือจะมีทั้งหมดแปด outlet นะครับผมก็คือสามารถเสียบได้แปดเครื่องแต่ว่ามีทั้งหมดหกโซน
ครับผม แปด แล้วมาหกโซนมันเป็นยังไงครับ
<laughs> คืออย่างที่ผมบอกครับเขาจะมีการออกแบบที่เป็น component to component interference ก็คือการไม่ให้มันกวนกันใช่ไหม
อ๋อ
แต่บางระบบเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเอ่อต้องการทำให้ปลั๊กตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทำงานแล้วแบบเพิ่มพลังงานเต็มประสิทธิภาพเขาก็จะแยกโซน
แยกโซนออกไปเลย
ออกให้ตั้งหากเป็นโดดๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยนั่นแล้วก็ด้วยขนาดของตัวเครื่องเนี่ย
อ๋อ อืม อ่าฮะ
เนี่ย
ใหญ่ครับหนักหนัก
ใหญ่แล้วนะแต่ถ้าสมมุติคุณจะเอาให้เต็มที่ทั้งหมดแปดช่องแปดโซนเนี่ยผมว่าตัวมันต้องใหญ่กว่านี้
ครับ ครับ
แล้วก็มันไม่จำเป็นสำหรับบางอย่างด้วย
อืม ครับจริงครับ
นะครับเขาก็เลยลดลงมา
ครับ
ผมว่ามันก็เลยออกมากลายเป็นเหลือหกโซนซึ่งหกโซนเนี่ยจริงๆเนี่ย
ผมว่าเพียงเพียงพอนะ
โอ้ผมมันก็เหลือเหลือมากแล้วแปดตัวนี้ก็เหลือแล้วล่ะ
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ก็จะมีนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีของ Shunyata อย่างอื่นที่ใส่เข้าไปเยอะแยะหมดเลย
ครับ
ที่สำคัญอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่อง Chassis Ground หรือ ซี จี เอส
อืม
นะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
Chassis Ground System คือเป็นการที่เราเอา ตัวถังแต่ละตัวครับมาต่อสาย ground แล้วก็ต่อเข้ากับที่ตัว
ครับ
Everest
อ
เพื่อทำให้ทุกตัวเนี่ยเป็นจุดอ้างอิงของ
ืม
ground เนี่ยเท่ากัน แล้วจะทำให้ทุกตัวเนี่ยเวลาส่งสัญญาณมาจะอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน
ก็คือเอา ground ของตัวถังของทุกเครื่องใน system เอาไว้ที่นี่ซะ
มาวางอิงซะใช่
เหมือนเป็น star ground ว่างั้นเถอะคล้ายๆอย่างนั้น
ก็เป็นคล้ายๆเป็นอย่างนั้นครับใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้ในเทคโนโลยีของพวกโทรคมเครื่องส่งต่างๆครับรถน้อย
ทำ ครับผม มันจะมีความมันจะทำให้ทุกอย่างทำงานได้แบบมีเสถียรภาพอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะยืนอยู่พื้นฐานเดียวกันใช่ใช่ครับ
เพราะ ground เดียวกัน ครับผมอืมอืม
นั่นคือความน่าสนใจของตัวนี้ นอกนั้นมีเยอะแยะพวก คิว อาร์ บี บี พวกของที่ใช้นู่นนี่โอ้เยอะแยะพูดหมด
อะไรที่เป็นจุดเด่นของเครื่องนี้เลยครับ
จุด
ที่ว่าที่ว่าคนอื่นไม่มีหรือว่าแบบจุดชูเลย
โอ้ความไม่อั้นความไม่อั้น
ความ
กำลังงานที่ปล่อยมาได้เต็มที่
ไม่งั้นไม่งั้นจะชื่อเอเวอเรสต์เหรอจริงไหมครับ
ใช่ครับตัวที่สุดจริง เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้มันจะมีเทคโนโลยี
ครับผม
คิว อาร์ บี บี ไหนก็พูดแล้วพูดเลย
ครับ
มันเป็นเทคโนโลยีที่แปลก
ครับ
คือบางครั้งเราใส่ไฟระบบบ้านมาแล้วมันมีความอั้น มันซึ่งอาจจะเกิดจาก thermal noise ที่สายไฟมันเล็กผิดปกติหรืออะไรเงี้ยเข้ามาป่วนจนกระทั่งทำให้เสียงอ่ะมันดูขมุกขมัวแล้วก็ไร้แรง
อ๋อ อ่าอ่าครับ ครับผม
ไร้เรี่ยวแรงพุ่งไปเนี่ย
ครับ
ชุนตะไปวิจัยจนพัฒนามาได้ว่าวิธีจะจับจับไอ้พวกสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นที่ทำให้เครื่องมันไม่มีเรี่ยวแรงอะไรเนี่ย
ครับ
ต้องใช้ คิว อาร์ บี บี ซึ่งมันเป็นอันเนี้ยแล้วเขาจด patent เรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
มีเจ้าเดียว
คือเรียกว่าเขาคำนึงถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแม้ว่ากระแสไฟที่อั้นจากเส้นเส้น
ก็คือมันเกิดเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าทำให้เกิดเสียงที่ไม่มีเรี่ยวแรงเนี่ย
อ่าอ่า
พอเสียบผ่านตัวนี้ปุ๊บอ่ะแทนที่ปกติเครื่องกรองไฟจะอั้น
อ่าครับ
ไอ้ตัวนี้กลับทำให้มีพลังมากกว่าเดิมได้อีกต่างหาก
อัดฉีดเลย
อัดฉีดมาเลย
คือเขากรองไฟแต่เขาไม่ได้รักษาแรงดันไฟ
เขาอ่าต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่รักษาระดับแรงดันไฟไม่ใช่ regulator
ครับ ครับ
ซึ่งการทำ regulator นั่นน่ะมันจะต้องมีการที่แปลงไฟเข้ามาเก็บระดับหนึ่งหรือว่าแปลงไฟให้เป็นระดับต่างๆแล้วมีเครื่องควบคุม
ครับ
แต่เราจะมั่นใจได้ไงว่าตัวที่แปลงไฟระดับต่างๆนั้นน่ะไม่อั้นเสียง
อืมจริงครับ
กำจัดเอ่อจำกัด limit current
อืม
ด้วยหรือเปล่าหรือแบบว่าถ้าแบบมี transient เข้ามา
ครับ
เครื่องจ่ายไฟเครื่องคุมไฟเหล่านั้นน่ะ
อือฮึ
จ่ายไฟได้ทันไหม
ใช่ครับแล้วผมมองว่าการใช้ stable เนี่ยนะใช้หม้อแปลงลูกใหญ่ๆเนี่ยใช้ขดลวดเส้นใหญ่ๆเนี่ยอาจจะมีผลต่อเสียงในบางความถี่ถ้าออกแบบไม่ดีพอ
ก็เป็นไปได้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเขาจึงออกแบบเครื่องกรองไฟอย่างเดียว
อ่าถูกต้องครับผมตอนนี้ไม่แน่นะเขาอาจจะมีก็ได้นะแต่ใครจะรู้ใครใครจะรู้เราก็ไม่รู้
ผม มีอาจจะมี อนาคตใช่ไหม ใช่ครับแต่ผมมองว่านะครับกระแสไฟเนี่ยจะควบคุมอีกทีหนึ่งเนี่ยในในภาคจ่ายไฟของเครื่องเสียงแต่ละเครื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
เรารักษาให้เขาสะอาดเคลียร์เกลี้ยงก็พอ
ครับเพราะว่าแต่ละเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะมีที่เรียกว่า load regulation กับ line regulation นะครับในการออกแบบเนี่ยเขาก็ต้องมีการควบคุมให้
ครับ
มีไฟเนี่ยที่จะป้อนเข้าเครื่องเขาเนี่ยเป็นไปอย่างสม่ำเสมอได้ที่ตลอดนี่คือพื้นฐานของเครื่องเสียงระดับ
ครับ ใช่ ทุกเครื่องครับ
ดี high-end ทุกไฮทุกเครื่องที่จะต้องมี
ใช่ครับผม แต่ทีนี้เราไปทำกระแสไฟให้ให้เขาเนี่ยสะอาดเกลี้ยงเกลาดูแลเรื่อง ground ให้เขา เขาก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ
คุณกิตครับ ถ้ายังไม่ได้ใส่กับใส่เสียงแตกต่างกันยังไงครับ มันมีอะไรที่ว้าวขึ้นมาครับ
Dynamic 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 เนี่ยว้าวขึ้น
เหมือนเร่ง volume ดังขึ้นเลยใช่ไหมครับ ทั้งที่เหมือนเดิม
คือ volume อาจจะเหมือนไม่ดังขึ้น แต่เวลามันตุ้มปึ้งมาคุณจะแบบเฮ้ย
ขาดเลย
คือจะแบบเหมือนแบบมีมีแรงอะขึ้นมานะครับ
กระแทกเลย อืมอืม
แล้วก็อันที่สองที่คนพูดถึงมากสุดคือความสงัด
อืม
ความเงียบของ noise เนี่ยต่ำมาก
อืม ครับ
เงียบแบบจนแบบเรารู้สึกถึงความละเอียดของเสียงได้มากขึ้น
คือง่ายๆนะครับเวลาเสียงมันเงียบเนี่ย อะไรที่มันเบาไอ้อันที่มันอ่อนมันแก่เนี่ยมันก็จะได้ยินชัดขึ้น
ใช่ถูกต้องและนั่นนะคืออารมณ์ของเครื่องเสียง ซึ่งผมว่าเป็น key หลักของเครื่องเสียง high-end นะ
โอ้โห ผมชอบคำนี้มากเลย คุณจ่ายเครื่องเสียงราคาแพงๆ คุณควรจะเสพอรรถรสจากเขาให้ได้อย่างเต็มที่
ใช่ครับ
ในสิ่งที่เขามีให้
ใช่ครับ
อือหือ และที่สำคัญก็คือ เครื่องนี้เนี่ย คุมได้ทั้งชุดใช่ไหมครับ
โอ้โห สบาย
เอ่อเราเรายกตัวอย่างยกตัวอย่างว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ คุมได้อะไรได้บ้าง
ก็ตั้งแต่เครื่องเล่นสตรีมมิ่ง
อ่าครับ
ถ้าถ้าคุณอยากจะเอาเจ้า Network Switch มาใส่คุณก็ใส่ได้นะ
อ๋อ
ใช่ไหมแต่ปกติถ้าเราเป็นคน
ครับ
high-end เนี่ยเราเราเล่น
อืม
Network Switch เราก็มักจะมี Linear Power Supply
ใช่ครับ
มาจ่ายตั้งหากอีกก็ Linear Power Supply จ่ายเข้าจากตัวนี้ก็ได้
ครับผม
มันกรองไฟได้
อ๋อ
มันกรองได้ถึงขนาดนั้นจริง
มันมันทำได้อย่างนั้นด้วยเลยครับ
ๆใช่มันมันมันกรองที่ว่าถ้าเป็นเครื่องของรุ่นอื่นหรือตัวอื่นที่ผมเคยเจอที่ที่มีประสิทธิภาพไม่ถึงเนี่ย
อืม ครับ
เราอาจจะฟังรู้เรื่องเลยว่า เอ๊ะ อ๋อ มันมีพวกอุปกรณ์ดิจิตอลเข้ามาเสียบเราก็ทำให้นั่นหน่อย แต่กับตัวนี้เนี่ยคือมันสามารถที่จะกรองค่อนข้างจะเด็ดขาดแบบว่าแทบไม่รู้สึก
อืม
นะครับผม แต่ว่าในทางปฏิบัติที่ผมทำนะ ผมก็จะเอาไอ้เจ้าดิจิตอลน่ะไปเสียบที่อื่น
อ๋อครับ
เพราะว่ามันเปลือง
ครับผม
มันเปลืองรูในนี้เพราะเราจะยังมีทั้งตั้งแต่
อ่าฮะครับผม
C Transport
ครับ
จะมีทั้งตั้งแต่ Upsample
ครับผม
เรามี ดี เอ ซีเรามี
ครับ
Clock
ครับ
เสร็จแล้วเรามี Pre
อืม
<laughs> เห็นไหมแล้วเราก็จะมี Power Amp
ใช่ครับ เยอะเลยครับ
ใช่ไหมแล้วเรามี Phono มี Turntable
ครับ เรียกว่าทั้งหมดเนี่ยใส่ในเครื่องนี้แล้วไม่อั้นเลย
ไม่อันเลย ใส่รวมได้ถ้าช่อง
ใส่ได้หมดเลย
ใช่ ถ้าถ้าไม่พอก็ซื้อเครื่องก็ได้นะ
<laughs> นี่คือแบบคือคือนักเล่นจะกังวลเรื่องอั้นมากแต่ถ้าไม่อั้นเนี่ย
<laughs> ครับ
ผมว่าเขายินดีที่จะเอาไปใช้ใน
ครับ
system แน่นอน
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือเมื่อกี้เราคุยกันนอกรอบนะครับ ground เขาสามารถทำอะไรได้นะครับในต่อเรา
คือ คือมันเป็นจุดอ้างอิง ground ครับเราสามารถต่อสายอ่ะจากเครื่องที่เนี่ยไปที่แชสซีของเครื่องหรือที่ตัวถังของเครื่อง
ครับ ครับ
นะครับซึ่งปกติเครื่องทั่วไปอาจจะไม่ได้เตรียมพร้อมเอาไว้เราก็สามารถที่จะคลายน็อตบางจุดแล้วก็เสียบสายเข้าไปแล้วก็ไปขันน็อตเพื่อมาอ้างอิงกับตัวนี้ได้
อ่า แล้วยังสามารถต่อกับ Q-Core ได้ด้วย
ใช่เพราะว่าเราตอนทำตรงนั้นเนี่ยเราเป็นแค่การอ้างอิงให้ทุกตัวอยู่บน standard เดียวกันแต่
อืม
standard นั้นน่ะยังมี noise อยู่
ครับ
ใช่ไหมฮะ แต่เราสามารถที่จะเอา Q-Core เนี่ยซึ่งเป็นตัวที่ดูด noise ทิ้งกำจัดทิ้งเนี่ย
อืม
เข้ามาต่อเพิ่ม
อืมฮึ
ใช่ไหมครับนอกจากมันจะถูก reference ground ให้เป็นเดียวกันแล้วมันจะถูก
ครับ
Q-Core เนี่ยกลายเป็นท่อระบายน้ำทิ้งระบาย noise ให้ออกไปด้วยด้วย
ก็คือเอาเอามารวมกันก่อน
เอามาให้เหมือนอยู่ที่เดียวกันก่อนเป็นจุดล่างเดียวกันแล้วก็ต่อแล้วก็ต่อท่อน้ำทิ้งให้มีกาว
อ่า แล้วก็เอาไปทิ้ง เรียกว่าสุดๆเลยว่างั้นเถอะ
อ่าสุดเลยอันนี้สุดมาก
คือคือเครื่องชุดเครื่องเสียง High End จะแสดงประสิทธิภาพได้อย่างเต็มที่
ครับใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ ได้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้เครื่องกรองไฟครับ
ครับผม
บางอย่างซึ่งแต่ก่อนผมก็กลัวนะครับว่าเอ๊ะกระแสจะพอไหมใช้แล้วเสียงจะอั้นไหมบางบางบางคนบอกว่าใช้แล้วความถี่แหลมมันบางทีมันหายไปอะไรเงี้ย ปัญหาพวกนี้ ใช้ได้เลยไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวล
โอ้โห นี่คือสุดยอด
นี่สุดยอด
ผมถามก่อนครับ
ครับ
คุณกิตมีนักเล่นเคยไม่ได้ใช้แล้วพอเอาไปใช้แล้วเนี่ยเขาเขามี feedback ยังไงบ้างครับ ขาดไม่ได้เลย
คือมันเงียบสงัดแล้วก็ถอดไม่ออกแล้วคือมันดีจริงๆ
ถอดไม่ออกเลย
คือมีบางบ้านที่ไม่ได้อัพเครื่องเสียงมาค่อนข้างจะนานเพราะว่าอย่างระบบไฟเงี้ยเขาเอาอย่างอื่นไปใส่เนี่ย
ครับ อ่ะ ครับ
มันจะมีได้กับเสียโดยเฉพาะเรื่องของความความอั้นไม่อั้น
ครับ ครับ
หรือไม่อั้นก็กรองไม่ค่อยดี
อ่าจริง
ใช่ไหมฮะมันนี้แต่พอตัวนี้ไปปุ๊บเนี่ยคือเขาบอกโอ้โหมันชัดเจนมาก
ครับ ผมสุดยอดเลย
ดีมากคุ้มสุดยอด
โอ้โห วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณกิตมากนะครับสำหรับการนำ
ครับผม
Shunyata Everest มาให้ความรู้กับเรา
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องการกรองไฟ
ครับ
ว่าทำอย่างไรที่จะให้ชุดเครื่องเสียงออกมาได้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ครับ
มี system High-end ดีๆแล้วเนี่ย เราฟังความสมบูรณ์ของเขาให้ถึงขีดสุดนะครับ อย่ามาฟัง รายละเอียดพร้อมกับ noise ไปเลยครับ มัน แหมอีกนิดนึงนะครับเพื่อความสุนทรี